วันนี้ 18 เมษายน 2568 ที่หอประชุมกองทัพเรือ พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาแถลงถึงกรณีของนายสมิทธิพัฒน์ หลีนวรัตน์ คนขับรถ BMW ที่เป็นคู่กรณีกับรถกระบะ โดยระบุว่าบุคคลดังกล่าวมีการกล่าวอ้างว่ารู้จักตนเอง พร้อมเรียกขานด้วยชื่อเล่นว่าอาต่าย โดยพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐหัวเราะพร้อมกล่าวว่าทุกคนสามารถเรียกตนว่าอาต่ายได้ ตนได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และได้เน้นย้ำไปทางตำรวจทางหลวง ตำรวจภูธร ในเรื่องการดำเนินคดี และอยากให้แยกมิติของการรู้จักกับความเป็นญาติ ซึ่งในความเป็นตำรวจก่อนที่ตนจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจรู้จักคนมาเป็นจำนวนมาก ส่วนตัวไม่เคยปิดกั้นใคร ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นสสตนเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว คุณพ่อนายกฤษดาหลีนวรัตน์หรือนายกเบี้ยว อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีของผู้ก่อเหตุ ผมก็รู้จักยอมรับว่ามีคนอยากถ่ายรูปกับผม ซึ่งผมก็ถ่ายด้วย ยิ่งเมื่อผมก้าวขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจ มีคนอยากเป็นลูกเป็นหลานผมเยอะ และทุกคนก็เรียกผมว่าอาต่าย ซึ่งผมได้ย้ำกับตำรวจทุกคนว่าเราทำงานใกล้ชิดกับประชาชนขอให้ทำตัวเหมือนญาติ ใครจะเรียกเราน้าหรืออาเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่ชอบให้ใครมาเรียกว่าท่าน ดังนั้นความใกล้ชิดแต่สิ่งที่เด็กคนนี้กระทำเราแยกออกไป และยืนยันว่าผมไม่มีญาติแบบนี้ ผมตระกูลพันเพชรและไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางพ่อหรือแม่ของผมพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐกล่าวอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องขาดวุฒิภาวะและจิตสำนึก ขาดความเอื้ออาทรบนท้องถนน ขาดความรับผิดชอบต่อผู้อื่น อยากให้มองว่าหากรถกระบะมีเด็กอยู่ด้วยจะเป็นอย่างไร การขับรถต้องมีสติ และเมื่อเกิดเหตุไปอ้างหรือเรียกนั่นคือนิสัย การโอ้อวดให้พ้นผิดเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ยิ่งโอ้อวด ยิ่งทำเช่นนี้ยิ่งโดน ตนได้กำชับไปยังกรมทางหลวงพิเศษในเรื่องของการจราจร ต้องดำเนินการในคดีอุบัติเหตุ ส่วนคดีอาญาเป็นเรื่องที่ผู้เสียหายต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษสภ.ลำลูกกา ซึ่งตนได้เน้นย้ำไปทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้ทำคดีตรงไปตรงมา ไม่มีการช่วยเด็ดขาด ให้ผู้กระทำผิดได้รับบทเรียนและโทษทัณฑ์ที่เป็นกฎเกณฑ์ของสังคม ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เพื่อให้เกิดสำนึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำต้องปรับปรุงอย่างไร ส่วนใครจะไปลงเล่นการเมืองอย่างไรตนไม่รู้ แต่ใครจะไปลงคะแนนเลือกก็จงมีวิจารณญาณว่าควรจะเลือกหรือไม่ การไปโอ้อวดแอบอ้าง หวังให้คู่กรณีหรือเจ้าหน้าที่รัฐเกรงใจ ได้รู้ว่าผมรู้จักคนใหญ่คนโต แต่อย่าลืมว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว และมั่นใจว่าตำรวจยุคใหม่ไม่ได้สนใจว่าคุณจะรู้จักผู้บัญชาการตำรวจ รู้จักผู้ใหญ่ในรัฐบาลที่ไปงานบวชของคุณ คำว่าหลานอาต่าย ผมฟังแล้วไม่ลื่นหูเท่าไหร่ แค่รู้สึกว่าทำไมทำเช่นนี้ ยืนยันผมมีลูกคนเดียว ย้ำเสมอว่าอย่าทำตัวเป็นขยะสังคม อย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐยังกล่าวเน้นย้ำว่า ส่วนข้อกังวลว่าจะมีการวิ่งเต้นเรื่องคดีนั้น ตนย้ำไปแล้วให้ทำตรงไปตรงมา ไม่มีการช่วย พบใครช่วยเหลือ ตนก็จะเล่นตำรวจด้วย ใครจะปลูกฝังไม่ดีกันมาอย่างไรไม่ใช่เรื่องของตน เพราะตนไม่ใช่ญาติคงไม่จำเป็นต้องไปสั่งสอนใคร ก็รับผิดชอบกันเองตามกฎหมายสำหรับเรื่องคดีนั้น ปัจจุบันดำเนินคดีในเรื่องการจราจร ส่วนคดีอาญารอให้ผู้เสียหายไปร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีอื่น ส่วนจะเป็นฐานความผิดพยายามฆ่าหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ต้องสอบสวนถึงพฤติการขับรถอาการบาดเจ็บของผู้เสียหายก็ต้องนำมาพิจารณาเป็นเหตุและองค์ประกอบในฐานความผิดใด ทั้งนี้อยากวิงวอนสังคมไม่อยากให้วิพากษ์วิจารณ์หรือเอาตนไปเกี่ยวข้อง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา คดีที่เกี่ยวข้องกับการจราจรก่อน ซึ่งตนได้กำชับว่าให้รีบดำเนินการโดยเร็วที่สุด เข้าใจว่าสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเพราะเหตุใดถึงล่าช้า ส่วนเรื่องคดีอาญาก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปพบผู้เสียหาย ไม่ใช่รอให้เขามา
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN